เพื่อนแม่งอกฟูอ่ะเวลาเพื่อนใส่เสื้อมันสวยมากเลยผมก็อยากใส่เสื้อสวยเหมือนกัน ผมชื่อเต้นครับปีนี้อายุสี่สิบครับเวลาออกกำลังกายเล่นไปตีแบดอะไรกับลูกเนี้ยเริ่มเหนื่อยง่ายพอไปเจอเพื่อนใช่ไหมเพื่อนแม่งอกฟูอ่ะหลังสวยอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนใส่เสื้อมันสวยมากเลยผมก็อยากใส่เสื้อสวยเหมือนกันแล้วเผอิญว่ายิมเนี้ยเปิดมาผมขับรถผ่านไงก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเออต้องถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องกลับมาหุ่นดีเหมือนเดิม พอเริ่ม train ก็จุดประกายว่ามันใช่อะเทรนเนอร์ช่วยเราโฟกัสได้ดีขึ้นเขาแนะนำตลอดเวลาแนะนำเรื่องการกินขี้เกียจบ้างอู้บ้างแต่เขาก็พยายามเตือนเราตลอดเวลาประมาณสักแปดเก้าเดือนอะร่างกายผมก็เริ่มเห็นมัดกล้ามมันเริ่มจากเล็กๆขึ้นมาคนที่อยากออกกำลังกายนะครับมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนแรกๆนะครับแต่พอคุณเข้ามาในยิมอะในยิมมันก็มีสังคมอีกแบบหนึ่งนะครับคุณอาจจะงงอาจจะกลัวว่าเล่นยังไงเล่นไม่เป็นที่ยิมนี้ก็มีเหมือนกับมีรุ่นพี่คอยที่จะให้คำแนะนำเพียงแค่คุณกล้าที่ไปคุยกับเขาครับแล้วเจอกันนะครับทุกคน